สวัสดีวัยรุ่น F ทั้งหลาย เดี๋ยววันนี้พี่จะไป ทดสอบน้ำใจวัยรุ่น FF กันหน่อยนะทุกคนนะว่าวัยรุ่น Free Fire เขามีน้ำใจกับคนที่ย่อให้เขาหรือเปล่านะทุกคน <laughs> แต่เราจะไปลองทดสอบกันดูนะ เราจะไปในโหมดหมาป่ากันเลยเชียวนะทุกคน ไปย่อให้สัก10คนดูดิจะมีคนย่อให้พี่ กี่คนนะ ไปเลยครับ ไอ้ยาคนแรกมาแล้ว
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อ้าวเขาไม่ซื้อปืนเหรอ โอ้ซื้อ UMP ไว้ นี่ย่อครับย่อ เขาอยู่ไหนวะ เขาจะย่อให้เปล่าเนาะ มาแล้ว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 
ว่าน้าอ้วน
มาแล้วมาแล้ว
อาบได้บอก
ยังไม่ได้อาบหรอก
ว่าน้าบอกแซ่
เอ้ ไอ้หมอนี่ไม่ย่อ ไม่ย่อใช่ไหม <laughs> ไม่ย่อผ่านไปแล้ว คนแรกไม่ย่อนะทุกคน คนที่สองว่าไงคนที่สอง
ทำไมท้องค่อยมันเป็น
โชว์เยอะโชว์เยอะดูนั่นนั่นตรงนั้น
ท้องค่อยมันเป็นแปลกๆ
เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วไง
ใหญ่แล้วบอก เจ้ามองว่าใหญ่หรอ
นี่คนที่สองเขาย่อไว้ทุกคน คนที่สองเขาย่อไว้
Wow.
<laughs> คนที่สองย่อครับทุกคนคนที่สองย่อครับนี่ คนที่สามจะย่อให้เราปะเนอะ เฮ้ยยิงมาแต่ไกลเลยมันจะย่อเนี่ย เอาแล้วครับมันมาแล้วครับมันมาแล้ว เฮ้ยมันมาแล้ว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  ไอ้เนี่ยคนที่สามก็ย่อทุกคน เฮ้ยคนที่สามก็ย่อ เฮ้ยไม่น่าเชื่อครับ Free Fire เรา ยังมีคนมีน้ำใจอยู่ครับ ผ่านไป3คนครับยอด2ครับ มาครับคนที่4ครับทุกคนทดสอบคนที่4ดูนะ4ครับตอนนี้ผ่านไป3คนละ ย่อ2ไม่ย่อ1ครับ ทดสอบคนที่4ดูนะทุกคน โอ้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  เฮ้ย เฮ้ย คนที่สี่ไอ้คนที่สี่ก็ย่อเนี่ย โอ้ ย่อสามไม่ย่อหนึ่งครับทุกคน อ้าวเขาไม่เล่นหรอ <laughs> ผ่านไปสี่คนย่อสามครับทุกคนป่ะ เฮ้ยเราทำไมต้องออกด้วยเนี่ยอ๋อก็คือแบบไม่อยากเล่นว่างั้นเถอะ กดไลค์ให้เขาหน่อยครับ ต่อไปคนที่ห้า ไอ้ยาวัยรุ่น Free Fire เราก็มีน้ำใจเหมือนกันนะเนี่ย นะ คนที่ห้าว่าจังใด คนที่ห้าว่าจังใด ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ คนที่ห้าว่ายังไงครับ คนที่ห้าครับ เฮ้ยโอ้โหคนที่ห้าไม่ย่อไว้ทุกคน คนที่ห้าไม่ย่อ มีสามศพกันด้วยคนที่ห้า ไม่ย่อ แถมสามศพด้วยนะทุกคนต่อไปคนที่หกครับผม นี่ คนที่หกต้องเอา UMP นะ คนที่หก ผ่านมาหกคนย่อไปสามไม่ย่อสอง เดี๋ยวดูคนที่หกบ้างนะ ย่อครับย่อโอ้โห คนที่หกก็ไม่ย่อเว้ย ย่อครับย่อเฮ้ย ไอ้หมอนี้ก็มีน้ำใจนี่ว่า เขาก็ย่อนี่ว่าคนที่หกย่อครับผม ผ่านไปหกคนเขาย่อกัน สี่ครับไม่ย่อสองครับผมคนที่เจ็ดแล้วทุกคนคนที่เจ็ดแล้ว ดูคนที่เจ็ดว่าจะย่อไหม ใครเชิญมาเนี่ยไอ้นัท คนที่เจ็ดว่าจังไดครับคนที่เจ็ดครับ คนที่เจ็ดครับที่เจ็ดครับ ผมย่อให้คุณแล้วนะครับ <laughs> ผมย่อให้คุณแล้วนะครับคุณอย่ายิงผมนะครับ ไอ้คนที่เจ็ดว่าไง เนี่ยมีกันย่อด้วยอ่ะย่อด้วย ย่อด้วยเฮ
โอ้พระเจ้าจอร์จ้
ยย่อแต่ยิงอ่ะ
มันยอดมาก
<laughs> <laughs> ย่อแต่ยิงว่ะไอหมอนี่มันร้ายแน่มีกันซ้ำศพด้วยครับผม อ้าว อย่างนี้ มันก็ต้องเจอซ้ำศพคืนครับทุกคนในเมื่อมันทำอย่างนี้นะ ในเมื่อมันทำอย่างนี้ นี่ เมื่อมันซ้ำศพเราก็ต้องซ้ำศพคืนครับผมคนที่7ผ่านไปทุกคน ต่อไปคนที่8ครับ <coughs> คนที่8ว่าจังได ว่าไงเนาะคนที่8อ่ะ จะย่อให้เราไปเนาะ เฮ้ย คนนี้ไม่ย่อไว้เนี่ย คนนี้อ้าวคนนี้ก็ย่อนี่ว่ะอ้าวคนที่8ก็ย่อว่ะ Free Fire เราก็มีน้ำใจเหมือนกันนะเว้ยเฮ้ย ทำเป็นเล่นไปนะ ต่อไปคนที่9ครับคนที่9เฮ้ยรู้สึกว่าจะย่อเยอะน่ะ นะ วัยรุ่น FF เรามีน้ำใจเหมือนกันนะเนี่ยจริงไหมทุกคน ย่อเยอะน่ะรู้สึกว่า8คนนี้ ไม่ย่อแค่2คนเองนะ อ้าวแล้วคนนั้นอยู่ไหนอะ ปาระเบิดมาอยู่ไหนวะ เฮ้ย คนที่9ก็ย่อด้วยอ่ะทุกคน <laughs> คนสุดท้ายและท้ายสุดครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูคนสุดท้ายด้วยกัน ไปครับทุกคนเราจะไปดูคนสุดท้ายด้วยกันครับทุกคน ว่าเขาจะย่อให้ไหมนะ มาครับมาครับ คนสุดท้ายไปแล้วครับคนสุดท้าย คนสุดท้ายอยู่ไหนเนาะ เฮ้ย คนสุดท้ายก็ย่อด้วยเหรอ ว้า คนสุดท้ายก็ย่อด้วยอ่ะโอ้โหจบแล้ว สรุปแล้วก็คือ10คนเนี่ยมีคนย่อให้พี่8คนครับผม มีอยู่แค่2คนนะที่ไม่ย่อให้โอเคครับทุกคน10คนสรุปแล้ว10คนย่อ8ครับไม่ย่อ2ครับทุกคน ถือว่า วัยรุ่น FF เราก็มีน้ำใจเหมือนกันนะทุกคน จริงไหมครับ <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอย่าใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายไปละ